สุด
Trust a mage as far as I can throw one.
เออ passive แม่งระเบิดรอบตัวเหมือนแต่ก่อนนี่แม่งจะโคตรโหดเลย
เฮ้ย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  โอ้โหมาโถมแล้วถอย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 
เยอะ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 
มันจะเอาให้ได้มันจะเอาให้ได้
ไล่เลยงั้นอ่ะ
มันจะเอา <laughs> โหน
โหนทำทรงโหนทำทรง
อาจีขึ้นหลอด
กูเล่นมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่าแบตกูเต็มแล้ว
แบบกูเตรียมมึงชาติแบบไปเล่นไปอะเนี่ย
เราอ้อนจะตายเราอ้อนจะตาย
เพิ่งรู้ว่าแบตกูเต็มแล้ว เฮ้ย
ตายตายตาย
เฮ้ยนี่ไงแตกแต่
อ้อยมา
เอา
หลังอะ
อ้อยมาอ้อยมาอ้อย
มาเอามาเอามาเอามา
เฮ้ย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 อื้อหือเฮ้ย
โอ้ยไปโอ้
ไม่ธรรมดา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงครับมันนอน
เฮ้ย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 เอาเหรอ ผิดตัวนะผิดตัว
เฮ้ยระวังอ้อยระวังอ้อยระวังอ้อย
ไอ้โหดไอ้โหดไอ้โหด
เฮ้ยเฮ้ยผิดตัวนะคิดว่าอยู่นะผิดตัวนะ
ว้า
ตกใจดีเดินเดินเข้ามาเป็นลิกเตอร์ไม่ใช่ลิเลีย
ว ว้าว
ขับยิ่งไป
เฮ้ย ฟอร์เรนไปไหนวะเนี่ย
ระวังระวังปล่อยเลยก็ได้ปล่อยเลย
ว้า ว
มังกร
ตัวถนัด จะด้วยสิ
มันลงไปนะ
เฮ้ยเฮ้ยงัดทีแล้วก็หลบ อืม
ระวังระวังระวังมันตีมันตีมันตี
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมันได้เลย ลำโอ้โหสี่ตัว สี่ตัว
ปิดป้อมใส่เลยงั้นอ่ะ
ยังไม่มี damage ด้วยตอนนี้ <laughs> ถ้ายิงตัวโถมโถมอ่ะ
เฮ้ยฟอร์เรนเห็นว่ะ มาปะ
โอเจ็บนะ
อือหือเหรอ
ไปหมดเลยน่ะ
ล้อม
ที่ไม่ดูเอวก่อนด้วยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะตายนะจะตายนะไวโออ่ะ
โอจะตายโอจะตาย
อ๋อเฮ้ยกูลืมเปลี่ยนเซต
เอออะไร
พร้อมไหมพร้อมไหมพร้อม flicker แต่เหมือนมันจะไปละ
ไอหมวดไอหมวดไม่ระบุตัวตนเนี่ย
โอ้ย
เดี๋ยวเข้ากลางให้เข้ากลางให้
โอ้โหโคตรแรงเลย เฮ้ย
โออันตีนะ
เฮ้ยเฮ้ยมันจะเอา เฮ้ยโดนยกโอ้หาย
ระวังฟอร์เรน
ไหวปะไหวปะ
เฮ้ยเฮ้ยจะเอาน่ะ
เราจะตายเราจะตาย
เฮ้ยเฮ้ยจะเอาน่ะ ไวโอมึงโดน เอาที่โดดกลับ
โอจะตายนะ
อ้อมหลังอ้อมหลังอ้อมหลัง
อยู่ดีก็โดด อ้าว
หายโอ้
อืม
จบ
ก็เล่นดักปิด ไม่โถมต่อ
มันไปหมดเลยไปหม เลย
There are no bad situations.
อยากเล่นป่าเลยแล้วกัน
เอ้ยอ้อยอ้อยเขาว่าฟ้า
นั่นคนดู
เฮ้ยมันไป
โอ้โห
ฟอเรนดูเอลด้วย
หมดเลยน่ะ
ตามตามตาม
โอ้โหโดนยก อือหือแม่งโถมหมดเลยอันตีแล้วด้วยอันตีหมดทุกตัวเลย
อ้อยเจ็บอ้อยเจ็บ
เจเจเจไปยืนขัดหน้ามันเออ
เอาได้ปะ
ไวโอมานะไวโอมานะ
สวย
มาเดี๋ยววะ
เอ้ย
ผมขอตีด้วยดำจ่ายแต่กูตีด้วยปอกดำแต่
เดี๋ยวทำจ่าย
<laughs> ชอบชิบหายมี
อี
นี่ตีด้วยดำใจ อย่างเถื่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 หลบ skill เดี๋ยว
โรเลออนอยู่นี่นะ
แม่งแม่งยังไงอยู่วะเฮ้ยหยุดป้อม
ติดแล้วติดป้อมติดป้อมถอยมาถอยมาถอยมา
โรเลออนเต็มโรเลออนเต็ม
ไปโรลิออน หายแล้วโอ้โหไม่มี เฮ้ยหนีได้ปะหนีได้หนีได้โอเคโอเค เฮ้ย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  เฮ้ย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 
ไหววะ
นี่กูจะเข้าไปนะ
อย่าไล่อย่าไล่เจอย่าไล่
โอ้โห
อ้อยใส่หมดละ
โอ้ฟอร์เรนก็ดุเกินไอ้เหี้ยไล่กูเลยนู่น
ตาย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 
เฮ้ยเฮ้ยได้ตัวหนึ่งสูง
หายกลางกลางแคนทันปะนั่นแหละ ไม่ไหนมัน
เอ้ยเอ้ย คลิป
กลางจะเข้า
เดี๋ยวเล่นล่างให้
ตัดคลิป
เวฟหนึ่งอะ
สวย เดี๋ยวได้เคลียร์กลางฮะ
โยก
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โห มึงเกินไปนะมึงเนี่ย
อ้อยขึ้นอ้อยขึ้นอ้อยขึ้น
ไปหมดเลยไปหมดเลย เคลียร์กลางหน่อยเคลียร์กลางหน่อยเดี๋ยวไปช่วยก่อน
มันหาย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 หมดเลยหายหมดเลย
โอ้ยกยกยก มันยกแล้วยกแล้ว
เวลนี่เวลอยู่นี่
มีแข็งมีแข็งมีแข็ง
ไทชิอยู่นี่ไทชิอยู่นี่
โอ้ยเชี่ย ดูเลือดคืนได้ด้วยไอ้เนี่ย
อืม
ว่าขึ้นแล้วขึ้นแล้วเอาขวาเอาขวาเต็มเลย
โยกอยู่
There are no bad situations. There are only bad soldiers.
อันแน่ ปง
ล่างล่างล่าง
ตอนได้ใจครับได้ตอนได้
โป๊กทีหาย
รอของหนึ่งมีของมี
หาย หายกูหาย หายตัว เออหายตัว
นี่หายตัวตาไปว่าตัวไปว่าตัว
เอากูไม่ได้
อืมนิดเดียวใช่
ตะกี้ปิดป้อมตะกี้ปิดป้อมละ
เฮ้ยเฮ้ยมันเอาว่ะ
ตายตายตาย
เคลียร์ข้างล่าง
มาดิมาดิสัตว์มาดิ
ทำไมละตายนะ
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
มาดิ
เคลียร์กลางหน่อยเดี๋ยวเคลียร์ล่างให้
เออเอา มันเอาแดงอยู่ ระวังระวังมันดุจัด
ว่าก็
พิทบู
ฟอร์เรนมันก็ ใช่ได้
เออได้ปะ
ดูเฮ้ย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 จะลองเชิงไงล่ะมาดิ
มันมีพริก
อืมเฮ้ย
ตีด้วยปอกดาบแล้วก็หลบ กูตีด้วยปอกดาบออกมา
เหี้ย จะผลักยัดแม่งให้ติดกำแพงแม่งฟิกออกไปนู่น
โอ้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 
เยอะ
เพื่อนจังอะ มันใช้ติแล้วนะมันใช้ติแล้ว
โอ้โห เมื่อกี้เล็งแต่พอเล่นเลยมันใช่ไหม กด กดกู
เอ้ามีเฉย
โอ้ยไว
โรยอนหนีโรยอนหนี
อ้อยกลับบ้านอ้อยกลับบ้าน
เฮ้ยบน
ไปไหนแล้วไม่เชี่ย
นี่เราแล้ว
แม่งหนีโคตรเร็วอะ วิ่งตามไม่ทัน
น้อยได้บ้านสวย
บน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 
ใช้มาร์กน้ำเงินไหม
ไวโออยู่ล่างไวโออยู่ล่างสามล่างสามล่างสาม
ไอจุดมาร์กน้ำเงินน่ะ พุ่ม
เออเก็บกลางเก็บกลาง
ป่า เฮ้ยเฮ้ย
รับหน่อยรับ
ได้ได้
เฮ้ยอ้อยมันสุด
หน่อยรับหน่อย ตายมันตายมันตาย
อ้อยมันสุด
ได้ได้กลางฟรีได้กลางฟรี
เฮ้ยมันช้ำจังวะเฮ้ยเฮ้ยมันช้ำจังวะเฮ้ย เฮ้ยมันเกินไปแล้วมันเกินไปแล้วเฮ้ยมันเกินไปแล้ว
ไวโอดูไวโอหน่อยดูไวโอหน่อย
หลบหลบ
ตายไวโอตายไวโอตาย
ไปองค์ต้องตาย
เฮียเฮียลามแล้วลามแล้ว
ไม่ไหวว่ะไม่ไหวไม่ไหวช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ได้
เขาเล่นอันติยัง
เฮ้ยมาเยอะ มาเยอะเหรอเราอะโหไม่ได้เจอนานไอ้เฮียไม่ตาย
ตายตายดูเขาเล่นหน่อยเขาเล่นเขาเล่นเขาเล่น
ไปทีเดียวอีกทีเดียวปาดสวย
สวย
เล่นกลางเล่นกลาง
แม่งมันโคตรยึกยักยึกยักอ่ะ
<laughs> โอ้โหโอ้โหมาตกใจ
Nothing like being on the hunt again.
เฮ้ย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 เอาแล้วเอาแล้วเฮ้ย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  skill หนี อ่ารอด รับหนึ่งรับหนึ่งเลย
โอ้โหเชี่ยระเบิด
โหหาย
อืมเชี่ยไว้ระเบิดไวโอ คอมโบกูชุดเดียวหมดเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โอ้ลาก่อนแบบนี้
โอ้โหงานไม่ทัน เฮ้ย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  เอองานหลอกหยอกเล่น ช่วยวนกันดักเลยมา
อ้าวเดินแบบนี้สวยดิ
เมด เดินอย่างนี้ มึงเดินอย่างนี้เหรอเดิน
ตายตาย
ได้ได้
อย่างเหรอ
เดี๋ยวนี้ก็สวยดีครับ
อ้าวเฮ้ย
ระวังอ้อยอ้อยมา
หายตัว ไอ้พุ่งโคตรไว อันแน่ หลบ ปล่อยปล่อยปล่อย เอ้ยเดี๋ยวเคลียร์ล่างฮะล่างมันดันวะ
ไอ้เชี่ยไวโอไอ้สัส ทีละนัดเลยนะมึงเนี่ย
3 2 1ฟืบ รูดรูดสองที
โอ้โห
โอ้หายไวโอ
โดดมาใส่กูก่อนด้วย
ไม่ถึงว่ะไม่ถึง
โดนด้วย
เฮ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ยื้อได้แค่นี้
พุ่มพุ่มเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยึกยึกนะถาชียึกยึก
ไปโอไปโอไปโอ
ยึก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 
ทีมเรามีตัวทู damage สองตัว มีตัวโป๊กอีกหนึ่งตัวไอ้เหี้ย
เฮ้ยอันติ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สวยเอาตัวหลักโอ้โหฟิกเกอร์โคตรไกล
ไวโอไวโอฟิกหนี
อาเจนเตะละ
ก็ว่า
มันฟิกมันฟิกบักหรือเปล่าวะ
โคตรไกลเลยเฮีย
อ๋อโคตรไกล
ทั้งกิ้งทั้งฟิกอะมันพร้อมกันเลยอะ
โอ้มันเช็ค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหิวเหรอหิวเหรอหิวเหรอ
โคตรไกลอย่างเมื่อกี้อ่ะโดด
ในป่ามันจะมีตัว โหเต็มเลย โอ้โหมีแรงยังไง
อะไรดีว่าตายเกิดแม่งเลยหรือว่า
ปั๊มโตปั๊มโต
ดาบแดงชิ้นเดียวจบ
บอลเล่นอันตีแล้วบอลเล่นเสียหมดเลยเสียหมดเลยเสียหมดเลย
หัวมั่ว
เฮ้ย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  เฮียตายเอง
เออ
ไอ้เหี้ยยังเด้งเลือดอีกเนาะ
คาเมคาเมฮ่า
ส่วนไอ้เจนไอ้เหี้ยแม่งเด้งเลือดขึ้นมาไอ้สัส
อะไรวะเนี่ยกูแจกไป7ตัวเหรอวะเนี่ย
อื้อหือรัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นิดนึงนิดนึง มังกรเอ้ยเอาของไหม
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ของจบ
เด็กปั๊มดุจัด ไอ้เหี้ย
<laughs> โคตรแรง
มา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  ตายวะ
ไม่ใช่มะม่วงก็ล่วงได้
เฮ้ยโทษวะโทษวะ
เฮ้ยแล้วมึงเข้าไปกันนิดนึง
ไม่ใช่ไอโอมันเบิร์ดโคตรหนักไอ้สัส
เป็นโป๊กดิมึงอะเข้าอย่างนั้นอะ
กูละเกียดกูละเกียด
คิด
มาดูอ่ะมาดูคลองเหรอ
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันโอ้โห
อาชิถ้า
โอฟรีไปโอฟรีไปโอฟรี
โอ้โหสองทีหาย
โอ้ฟอเรนเอาในป้อมเลย
มันตาย
หมด
อ้าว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 เอ๊ะเอ๊ะ
ฟอเรนอันตีแล้วฟอเรนตีแล้ว
โฟเรนเหลือครึ่ง
เฮ้ยพ่อหนุ่มหัวใจ
นี่ไงหัวใจ้โอ้โหเหี้ย
โอ อ่า
ระวังมันดอกสอง
เรียบร้อย
จบกลางเลยจบกลาง
จบเลย
สี่
ไอ้เหี้ย
อะไรวะดาวที่50มันง่ายอย่างเงี้ย ทำไมดาวที่50มันง่ายขนาดเนี้ย เหี้ยรู้ว่าจะตึง
เออ เหี้ยพ่อหนุ่มหัวใจแม่งวิ่งหนีใหญ่เลย
ที่จบง่ายไป ตัวไหนตึงๆปล่อยให้เมดเก็บเอ้ยปล่อยให้แครี่เก็บเนอะ รอดักป่าอย่างเดียวเลยอะที่เห็นน่ะดักป่าฆ่าอย่างเดียวเลย
เหี้ย
หมกป่า
พยายามจะไม่เล่นกับไอโอแล้วด้วยที่แต่แม่งเจอหน้าแม่งทุกรอบเลยไอ้เหี้ย
นายจะมากสุดได้แค่นี้แหละโอ้ยพรุ่งนี้มีงานเยอะ ไปแล้ว
16